นี่ครับ ตอนนี้ผมมาเห็นเห็ดนาแลครับ เป็นเห็ดนาแลดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งก็มีแมลงมากินครับ พี่น้อง เป็นพวกหอย เป็นพวกนี้มากินครับ นี่ครับ ก็เป็นไปตามธรรมชาติครับพี่น้อง ก็คนหากิน สัตว์ก็หากินคือกันครับพี่น้อง ต่างคนต่างหากินครับ นี่ครับ เห็ดนาแลดอกนี้ก็เหลืออยู่ครึ่งดอกครับพี่น้อง นี่ครับ เหลืออยู่ครึ่งดอกครับ บ่เอาครับพี่น้อง เออ นี่ครับ ตอนนี้ผมมาเห็นเห็ดนาแลครับ อันนี้เป็นเห็ดนาแลครับ แต่ว่าเพิ่นหงหน้าเพิ่นบ่แลครับ นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นถืกฝนครับ เดี๋ยวเช็คเบิ่งแม่นบ่แม่นครับพี่น้อง แม่นครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นเห็ดนาแล เห็ดนาแลสองดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งให้ดีก่อนครับ น่าจะเป็นเห็ดข่ามากกว่าครับพี่น้อง เห็ดข่าครับ สรุปแล้วเป็นเห็ดข่า บ่แม่นเห็ดนาแลครับ นี่ครับ เป็นเห็ดข่า ส่วนมากแถวบริเวณนี้ก็จะมีแต่เห็ดข่า เห็ดข่าเพิ่นจะเกิดหลายครับ เกิดหลายทุกปีครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ผมจะพามาเบิ่งเป็นความรู้ครับ นี่เห็ดอันนี้ครับ เห็ดอันนี้เป็นเห็ดผีเบื่อครับ เห็ดที่กินบ่ได้ครับพี่น้อง เห็ดนี่กินบ่ได้ครับ กินแล้วเบื่อครับ นี่คือเป็นลักษณะของเพิ่นครับ เพิ่นอยู่นี่สองดอก อยู่พี้อีกดอกหนึ่งครับ อยู่ในป่ามันครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับ นี่ครับ มาเบิ่งลักษณะเพิ่นครับ นี่ก็เป็นสองดอกคือกันครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดอันนี้เบื่อครับ กินแล้วเบื่อครับ กินแล้วเป็นวิง เป็นขี้เหี่ย เป็นฮากครับ กินแล้วจะฮาก จะเป็นท้องเสียท้องร่วงครับ กินแล้วมีโอกาสเสียชีวิตครับ นี่คือเป็นเห็ดเบื่อครับ นี่คือโฉมหน้าเพิ่นครับ ก็ระมัดระวังเอาครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ก็ระมัดระวังเอาครับ ก็อย่าสิกินครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สำหรับเห็ดแบบนี้ก็มีที่สังเกตอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็จะมีความแตกต่างครับ หลังเพิ่นก็จะบ่ละเอียดครับ หลังเพิ่นก็จะเป็นตะปุตะปิแนวนี้ครับ นี่ครับ นี่คือเป็นเห็ดเบื่อครับ บัดท่านี่กลิ่นเพิ่นก็จะต่างอยู่ครับ กลิ่นเพิ่นก็จะออกขิวๆ ครับพี่น้อง ขนาดผู้ใดบ่ฮู้มาจับมาบายก็พิสูจน์กลิ่นเอาครับ กลิ่นเพิ่นจะมีความแตกต่างครับ กลิ่นเพิ่นจะเหม็นขิวครับพี่น้อง ก็สันนิษฐานว่าเป็นเห็ดเบื่อเลยครับพี่น้อง กินบ่ได้ครับ นี่ครับ เป็นป่ามันนะครับ นี่ผมพามาเบิ่งครับ เห็ดครับ เห็ดละโงก นี่ครับ นี่เบิ่งครับพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองครับ เห็ดละโงกเหลืองสองดอก หรือว่าเห็ดละโงกแดงครับ เพิ่นจะออกแดงๆ แน่ครับ นี่ครับ เพิ่นเกิดขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งครับ นี่เพิ่นเกิดขึ้นมา นี่ครับ เพิ่นเกิดขึ้นมาเฮียงกันเลยครับ โอ้ อยู่เลิกครับพี่น้อง อยู่เลิก นี่ขาเพิ่นก็จะอยู่เลิกครับ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับ เบิ่งลักษณะของเพิ่นครับ นี่ครับ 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 เป็นดอกงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกสวยๆ นี่ครับ คือเป็นเห็ดละโงกแดงหรือว่าเห็ดละโงกเหลืองที่เขาเอิ้นกันครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ซึ่งเห็ดนี่เพิ่นก็เกิดอยู่ในป่ามันครับ นี่อยู่ป่ามัน อยู่คันคูมันนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกก็กำลังงามเลยครับ ดอกงามๆ ช่วงนี้ก็เห็ดก็กำลังเกิดครับ แต่ว่าเพิ่นเกิดบ่หลายครับ ด้วยบ่ฮู้ว่าเหตุใดผลใดครับพี่น้อง เหตุใดผลใดเพิ่นจังเกิดน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ แบบสวยเลยครับ คู่แฝดครับ คู่แฝด นี่ครับ คู่แฝดครับ นี่ครับ ผมจะพามาเบิ่งเห็ด อันนี้เป็นเห็ดเผาะครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครับ นี่ครับ เพิ่นอ่อนหรือเพิ่นเฒ่าแล้วครับ หรือเพิ่นแก่แล้วครับ นี่ครับ โอ้ เพิ่นแก่แล้วครับ นี่ นี่เป็นสีดำแล้วครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะเกิดเป็นขุยเป็นขุยอยู่แนวนี้ครับ นี่ครับ ลักษณะของเพิ่นก็จะเป็นฮากครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะมีเป็นฮากฝอยคือต้นไม้ต้นหยังนี่ครับ นี่ นี่ครับ แม่นเบิดครับ นี่ นี่ครับ นี่หลายเด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเบิ่ง เนี่ย อ่อนอยู่ก็มีอยู่ครับ นี่ครับ หน่วยแก่หน่วยอ่อนครับ นี่ครับ หลายอยู่ครับ นี่แม่นเบิด นี่ครับ นี่เพิ่นก็จะอยู่ในฝังดินอยู่แนวนี่ครับ เป็นคือลูกชิ้นนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ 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 ลักษณะเพิ่นก็จะเป็นแนวนี้ครับ นี่ครับ ก็เป็นเห็ดเผาะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่แนวเลยครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวบีบเบิ่งครับ โอ้ ยังขาวจั๊วะอยู่เลยครับ นี่ครับ ยังอ่อนๆอยู่เลยครับ นี่เห็ดเผาะฝ้าย อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดเผาะ เห็ดเผาะฝ้าย นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวบีบให้เบิ่งอีกหน่วยหนึ่งครับ นั่นครับ นั่นครับ ยังขาวๆอยู่เลยครับ ยังอ่อนๆอยู่เลยครับ นี่เบิ่งติครับ นี่เบิ่งเลยครับ พี่น้องเบิ่งเลย นี่ครับ เพิ่นก็สิฝังโตอยู่แนวนี้เลยครับ นี่ครับ เพิ่นจะฝังโตอยู่แนวนี้เลย นี่ครับ นี่กลุ่มนี่ เดี๋ยวนับให้เบิ่งก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ ลูกใหญ่ๆเลยครับ ลูกใหญ่ๆ หก เจ็ด แปด เก้า 10 นี่ครับ กลุ่มนี่ 10 ครับ นี่ 10 นี่ครับ 10 10 10 กับ 3 เมื่อกี้นี่ผมบีบถิ่ม 3 นี่ครับ บีบพิสูจน์เบิ่ง 3 ครับ นี่ครับ นี่ครับ มีหลายอยู่เด้ครับ เพิ่นมีเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ครับ นี่ นี่ครับ ก็ยังอ่อนๆ อยู่เลยครับ นี่ครับ นี่ฮอยเหยียบแตกครับ เหยียบแตก นี่เป็นขาวๆ แนวนี้ครับ นี่ครับ มันก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแนวนี้แหละครับ มีอยู่ครับ มีหลายอยู่ครับ อุ้ย มึงดีพี่น้อง นี่ครับ ผมจะพามาเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่เพิ่นอยู่นี่ครับ นี่ขาวๆ นี่ แม่นเบิดครับนี่ นี่ครับ ลูกบักใหญ่บักใหญ่เลย ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ นี่ครับ ลูกใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือเห็ดเผาะครับ เป็นเห็ดเผาะฝ้าย นี่ครับ เดี๋ยวพิสูจน์เบิ่งกลุ่มนี้ครับ พิสูจน์เบิ่งว่าเป็นจั่งใด ขาวจั๊วะครับ ขาวจั๊วะเลยครับ นี่ครับ ขาวจั๊วะเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอด นี่ครับ นี่ครับ ก็หลายอยู่ครับ เห็ดเผาะฝ้ายนี่ครับ รับเห็ดเผาะฝ้ายครับ นี่มันก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแนวนี้ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมจะพามาเบิ่งครับ อันนี้ไผว่าเห็ดปวกหยังครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งครับ ผมว่าเห็ดปวกฟานครับ แต่ว่าฮอยบริเวณนี้ฮอยเพิ่นเก็บเพิ่นเคลียร์แตกแตนเบิดครับ นี่คือเพิ่นหลงเหลือไว้ให้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมว่าเป็นเห็ดปวกฟานแน่นอนครับ เห็ดปวกฟานนี่ส่วนมากเพิ่นจะเกิดต้นเต็มโพนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะดึงให้เบิ่งครับ นี่ครับ เหลือแต่ดอกน้อยที่เพิ่นหลงเหลือถิ่มไว้ให้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เหลืออยู่สองดอกครับ ครับ เหลืออยู่สองดอก นี่ครับ น่าจะเป็นเห็ดปวกฟานครับพี่น้อง นี่ครับ บริเวณนี้เพิ่นขวดแตกแตนเบิดครับพี่น้อง นี่ก็น่าจะเกิดหลายอยู่ครับ นี่คือเป็นการหลงเหลือครับ หลงเหลือที่เพิ่นถิ่มไว้ให้ครับ ไปดูตั้งหน้าครับ สองดอกครับ เห็ดปวกฟาน